เชื่อไหมครับ นักลงทุนส่วนใหญ่ประเมินมูลค่าหุ้นไม่เคยถูกเลย แค่ไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ คือผมเนี่ยชื่นชอบอย่างมากในการลงทุนแบบ value investor คือมองหุ้นเป็นธุรกิจ และผมก็เชื่อว่าผมเนี่ย ลองมาทุกอย่างแล้วไม่ work อย่างเงี้ยคือตัวผมมากที่สุด ผมก็เลยโฟกัสอย่างมากเลยครับ ในการศึกษาสิ่งที่เรียกว่า valuation หรือการประเมินมูลค่าหุ้นเท่านั้นเอง เพราะว่าเราเชื่อเลยครับว่าเฮ้ยถ้าหุ้นมันเหมือนกับแบบแบงค์ห้าร้อยนะที่เราเห็นเลยว่าไอ้แบงค์เนี่ยมันคือแบงค์ห้าร้อยเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาแบงค์ห้าร้อยเขาขายในราคาสี่ร้อยบาท แล้วก็เข้าไปซื้อเท่านั้นเองแล้วเราก็จะร่ำรวย นั่นคือสิ่งที่ value investor คาดหวังถูกไหมครับ เมื่อเรารู้ราคาเราเข้าไปซื้อในราคาต่ำกว่ามูลค่า เราก็จะร่ำรวย แต่ นั่นมันอาจจะเป็น สิ่งที่เราคาดหวังที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงก็เป็นได้ทำไมล่ะครับ เพราะว่าผมเนี่ยศึกษามากขึ้นมากขึ้นลึกลงมากขึ้นเรื่อยๆ ในแบบ ห้า ปีหลัง สิบ ปีหลังเนี่ยผมพบว่าการประเมินแบบมูลค่าหุ้นทั้งหลายเนี่ยที่เราพยายามกันอยู่และเราคิดมันอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันแทบจะไม่เคยถูกเลยอย่างน้อยก็สำหรับผมและคนส่วนใหญ่แล้วกันครับ อาจจะมีคนส่วนน้อยที่เขาเป็นแบบเทปก๊อตมากๆเขาอาจจะทำได้ถูกต้องก็ได้ ลองมาพูดกันทีละอันเลยครับเคยได้ยินใช่ไหมครับ การประเมินมูลค่าหุ้นแบบ อ่า ดี ซี เอฟ ซึ่งเท่สุดๆไปเลย มีสมการปึ้งปังปึ้งปังมากมายถูกไหมครับ มีแบบว่ามีตัวแปรเอาสมการมาใส่ ถ้ามีตัวแปรมาใส่ปุ๊บจะได้มูลค่าหุ้นออกมาถูกไหมฮะมันเป็นผมคิดว่า ดี ซี เอฟ เนี่ยมันเป็นการประเมินมูลค่าหุ้นแบบที่มันเท่มาก เพราะมันดูมี logic แล้วมันก็แบบเป็นแบบเหมือน engineering style เป็น financial ที่มันเอาตัวเลขมาขยำลงกัน มันก็เลยมีอยู่พักหนึ่งที่ผมแบบว่าชื่นชอบมากแบบประเมิน ดี ซี เอฟ ดี ซี เอฟ ดี ซี เอฟ เยอะมากเลย เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็เป็นวิศวะ ผมก็ชอบอะไรที่เป็นตัวเลขอยู่แล้ว สมการ ดี ซี เอฟ ต่อให้มันยากก็จริง แต่ถ้าเกิดใครเรียนวิศวะมาก็จะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยสมการยากกว่านี้มันมีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำได้ เพราะงั้นการความยากของสมการของ ดี ซี เอฟ เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยครับทุกทุกคนคนส่วนใหญ่หลายคนเขาก็ทำได้ แต่ปัญหาก็คืออะไรรู้ไหมครับ ปัญหาก็คือตัวแปร ในสมการเนี่ยมันสร้าง Impact ต่อผลลัพธ์อย่างมาก หรือแปลง่ายๆก็คือ ถ้าหุ้นตัวหนึ่งคุณอยากจะประเมินราคาให้มัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ได้ แต่คุณอยากจะประเมินราคาหุ้นตัวเดียวกันเนี่ยให้เหลือแค่ เจ็ดสิบ บาท คุณก็ทำได้ คุณแค่เปลี่ยนตัวแปรสมการบางตัวเท่านั้นเองไม่ต้องเปลี่ยนเยอะด้วยนะฮะ เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยแล้วมันหลายครั้งเนี่ยเรามักจะหลอกตัวเองครับ คือเราอยากให้หุ้นตัวนี้มูลค่ามันสูงๆ เพราะว่าเราอยากจะเข้าไปซื้อมาแล้ววันนี้เราอยากจะซื้อเราเห็นราคามันตกมา เราก็ประเมินมูลค่ามันให้สูง วันนี้เราอยากจะขายมันอ่ะ เราอยากจะขายมันเราทำยังไงอ่ะเราก็หามาแบบเฮ้ยเราก็ประเมินมูลค่าหุ้นมันต่ำๆแล้วกันราคาวันนี้มันจะได้ดูแพง เราก็จะได้ขายมัน กลายเป็นว่า ดี ซี เอฟ เนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือที่จะให้เราพยายามเปลี่ยนไปในแต่ละสถานการณ์ และที่สำคัญก็คือ ตัวแปรที่สำคัญของ ดี ซี เอฟ เนี่ยครับ อย่างหนึ่งก็คืออัตราการเติบโตแบบ lifetime growth ของบริษัท ไม่ใช่ สาม ปีข้างหน้านะครับ ไม่ใช่ ห้า ปีข้างหน้านะครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า lifetime growth five year plus ก็คือมากกว่า ห้า ปีถัดไปเนี่ย ตั้งแต่ปีที่ หก ไปถึงปีที่ หนึ่งพัน เนี่ย บริษัทนี้จะเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ขนาดเราพูดถึงปีหน้ามันยังยากอยู่แล้ว พูดถึงปีที่ หก ถึงปีที่ หนึ่งพัน แล้วคุณคิดดูนะครับว่าตัวแปรเนี้ยคุณลองไปเล่นในสมการ ดี ซี เอฟ ได้เลยครับ แค่คุณเปลี่ยนจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมูลค่าของบริษัทคุณจะเปลี่ยนไปแบบ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่เปลี่ยนตัวแปรตัวนี้ตัวเดียว อันเนี้ยมันแค่เป็นหนึ่งตัวแปรนะครับ ผมไม่อยากยกตัวอย่างมาทั้งหมด แต่ว่าใน ดี ซี เอฟ เนี่ยมันมีอยู่ สามสี่ ตัวแปรที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกันแค่คุณเปลี่ยนตัวแปรแค่นิดเดียวไม่กี่อันเนี่ย คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงมูลค่าหุ้นหรือผลลัพธ์ของที่ได้จาก ดี ซี เอฟ ได้ทันที คำถามก็คือถ้าเราไม่สามารถประเมินตัวแปรซึ่งเป็นซึ่งเป็นเหมือนกับว่าต้นทางของมันได้เนี่ยสุดท้ายผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาจาก ดี ซี เอฟ มันก็เป็นแค่ผลลัพธ์ที่ได้จากตัวแปรที่ไม่ถูกต้อง นั่นหมายความว่าผลลัพธ์ที่ได้เราได้จาก ซี ซี เอฟ มันอาจจะไม่เคยถูกต้องเลย คนที่เคยใช้กันเป็นปกติเนี่ยหลายคนเขาอาจจะใช้ด้วยความเข้าใจว่าเออมันไม่ถูกต้องเขาถึงต้องมีนู่นมีนี่ แต่ว่าเราต้องรู้อย่างครับว่าการประเมินด้วย ดี ซี เอฟ เนี่ย มันอาจจะไม่เคยถูกต้องเลยก็ได้ นี่คืออย่างแรก คนต่อไปว่าเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนี่ไง ผมก็ประเมินด้วย พี อี พี บี วี ไงผมก็จะบอกเหมือนกันครับว่าถ้า พี อี พี บี วี ผมก็ประเมินจนเริ่มสงสัยตัวเองว่าเฮ้ยในความเป็นจริงเนี่ยการประเมิน valuation ด้วย พี อี พี บี วี มันถูกมันใช่หรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่ามันคือการเปรียบเทียบ มันคือเขาเรียกว่า relative valuation มันคือการเปรียบเทียบมูลค่าโดยการเทียบเคียงฮะแต่มันไม่ใช่ valuation ที่แท้จริง มันไม่ใช่การประเมินมูลค่าของสิ่งสิ่งนั้นจริงๆฮะคุณลองคิดดูสภาพนะครับ สมมุติคุณมีหุ้นอยู่ในกลุ่มค้าปลีก ในอดีตกลุ่มค้าปลีกเขาซื้อกันราคา สามสิบ พี อี สามสิบ อัพหมดเลย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเราบอกว่า เอ้ย กลุ่มนี้ พี อี เริ่มซื้อน้อยลงแล้ว เหลือแค่ ยี่สิบ เท่า นั่นกลายเป็นว่าหุ้นตัวเนี้ยของเราเนี่ยก็ พี อี ลดลงมาด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าในกลุ่มที่มี พี อี ลดลง เราก็เลยลดลง เฮ้ย มันฟังดูแปลกๆหรือเปล่าครับ ธุรกิจเราเหมือนเดิมเลย การเติบโตทุกอย่างอะไรเหมือนเดิม ธุรกิจไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปเลย แต่สิ่งที่แตกต่างมันคือเพื่อนเนี่ยได้ พี อี เพิ่มขึ้น เราก็กลายเป็นหุ้นที่มีมูลค่ามากขึ้นไปด้วย เวลาเพื่อนได้ พี อี น้อยลง เราก็ได้ พี อี น้อยลงไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา valuation ตรงนี้มันไม่ใช่ valuation จริงๆ ไม่ใช่มูลค่าจริงๆ แต่มันคือมูลค่าโดยเปรียบเทียบกับเพื่อนโดยคือสิ่งที่ตลาดให้ นั่นก็หมายความว่าเฮ้ยไม่ใช่แค่ ดี ซี เอฟ นะที่เราจะได้ valuation ที่ไม่ถูกต้องออกมา เรา พี อี แล้วก็จะได้ valuation ที่ไม่ถูกต้องออกมาเหมือนกันนะ อ้าว พี บี วี ก็เหมือนกัน แล้วเอาไงดีล่ะ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่า valuation เนี่ยเอาใหม่มองมันเป็น ธุรกิจเลย โดยที่ valuation ที่แท้จริงมันคือมูลค่าของ ธุรกิจที่พิสูจน์ได้แล้วในปัจจุบันปัจจุบันบวกกับความคาดหวังในอนาคต มันก็ฟังดูเออ logic เนี้ยถูกต้องเลยนะ ไม่มีอะไรผิดเลยนะ มันคือมูลค่าที่พิสูจน์ได้แล้วในปัจจุบันบวกกับความคาดหวังในอนาคต แต่ถ้าลองลองมามองลึกลงไปคืออะไรครับ ความคาดหวังในอนาคต โหเปลี่ยนได้รายวันเลยนะ แค่ทรัมป์ทวิตอะไรออกมาที หรือมีใครทวิตอะไรออกมาที มีข่าวอะไรออกมาที ความคาดหวังในอนาคตเปลี่ยนได้รายวัน มันไม่ใช่ valuation ที่แท้จริงฮะ หรือแม้แต่มูลค่าในปัจจุบันพอเราเอาไปเทียบกับเพื่อนไปเทียบกับ พี อี เทียบกับดอกเบี้ย พอดอกเบี้ยลดมูลค่าเพิ่มดอกเบี้ยเพิ่มมูลค่าลดเฮ้ย มันมันก็จริงๆแล้วเนี่ยการที่ประเมินมูลค่าโดยที่บอกว่ามูลค่าของหุ้นเนี่ยเท่ากับมูลค่าปัจจุบันบวกกับความคาดหวังในอนาคต ไม่ผิดครับแต่ปัญหาก็คือความคาดหวังในอนาคตเนี่ยมันเปลี่ยนตลอด แล้วมูลค่าปัจจุบันมันก็เปลี่ยนตามตามดอกเบี้ยตามจุดปัจจัยอะไรที่มันเปลี่ยนขึ้นตลอดเวลาถูกไหมฮะนี่คือแปลว่าแม้แต่วิธีนี้มันก็ยากเหมือนกัน อย่าเข้าใจผิดนะครับจนมาถึงตอนนี้ผมพูดถึง ดี ซี เอฟ พูดถึง พี อี พูดถึงการประเมินมูลค่าโดยการแบบ future expectation คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้าไอ้นี่มันไม่ใช่ value investor หรอกเตะมันออกไปเลยเพราะมันพูดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ value investor แล้วมันไม่แบบว่าศรัทธาต่อการประเมินมูลค่าหุ้น ผมอยากบอกเลยครับว่าผมเนี่ยศรัทธาต่อการมอง สินทรัพย์มองหุ้นเนี่ยเป็นธุรกิจอย่างมาก แต่ผมอยากจะบอกว่าการประเมินมูลค่าทั้งหมดเนี่ยครับมันไม่มีอะไรผิดนะครับ ผมเองก็ทำแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องรู้ไว้ก็คือมันมีประโยชน์จริงครับ แต่ มันไม่ใช่การประเมินมูลค่าหุ้นที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ การประเมินมูลค่าหุ้นที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยคนส่วนใหญ่ อย่างน้อยผมเองแล้วกันครับ ก็ทำไม่ได้ เราต้องรู้ครับว่าราคามูลค่าหุ้นไม่ว่าเราจะได้ประเมินมาวิธีไหนก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การประเมินมูลค่าครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราไปประเมินมูลค่าหุ้นแบบผิดๆออกมา แล้วเราก็ไปยึดติดกับตัวเลขที่เราได้มาจากสิ่งนั้น ปัญหามันคือตรงนี้ต่างหาก ปัญหามันคือการที่เราไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่ถูก แต่เราคิดว่ามันถูกต้อง อันนี้คือหัวใจหลักของคลิปนี้ที่ผมอยากจะมาทำเลยครับ ก็คือ การประเมินมูลค่าหุ้นมันไม่ได้ผิดอะไรครับ แค่เรารู้ว่ามันเป็นเพียงแค่เข็มทิศ มันไม่ได้บอกจุดสปอตเป๊ะๆของเรา เรารู้เสมอมันผิดได้เสมอ เราอย่าไปยึดติดกับมันครับ เราอย่าไปคิดว่านี่คือ valuation ที่ถูกต้องแล้ว แล้วเราได้ตัวเลขมา หนึ่งร้อย เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาลงเหลือ เก้าสิบ เราจะต้องซื้อเพราะว่า valuation นี้มันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันไม่ใช่ครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ มันคือการดูมูลค่าคร่าวๆของหุ้นหรือสิ่งที่เราลงทุน แต่มันสามารถผิดได้ มันแตกต่างกันยังไงเมื่อเรารู้ว่ามันผิดได้ พอเรารู้ว่ามันผิดได้เนี่ยเราก็จะรู้ครับว่า อ๋อ เราจะต้องมี margin of safety เยอะๆนะ หรือบางคนก็จะบอกว่ามันในเมื่อผิดได้เขาก็ไม่ทำเลย เขาก็ไปดู key metric อื่นๆเลย แล้วก็มองยาว โดยที่เชื่อว่าต่อให้ key metric พวกนี้ถ้ามันยังเติบโตอยู่เนี่ย ในระยะยาวหุ้นมันก็มีมูลค่ามากขึ้นแน่นอน เขาไม่จำเป็นต้องรู้มูลค่าเป๊ะๆหรอก เขารู้แค่ว่า Key Metric พวกนี้โต มูลค่าระยะยาวก็ยิ่งโต เขาถือไปเรื่อยๆ มันคือการใช้ Key Metric และระยะเวลาที่ยาวพอมาชนะ valuation โดยที่ไม่ต้อง valuation ที่แท้จริง คนบางคนอาจจะใช้ margin of safety เพื่อชนะการ valuation ที่ไม่ถูกต้อง คนบางคนอาจจะบอกว่าเป็นแบบ dividend lifetime คือเขาตัดสินใจการลงทุนแบบ เออ เขามองหุ้นมองผลกำไรที่เขาพอจะแบบว่าเชื่อเชื่อได้ แล้วก็มองแบบว่ามาปันผลที่เขาได้ เขามองปันผลและการเติบโตของปันผล แล้วเขาพูดว่าการลงทุนเนี้ยเขาพร้อมที่จะซื้อแล้วก็ถือยาวไปตลอดชีวิต นะอันเนี้ยมันคือการบอกว่าการลงมองตัดสินใจการลงทุนแบบ dividend lifetime เพราะเขาเชื่อว่าการประเมินมูลค่าหุ้นแบบเป๊ะๆมันไม่มีอยู่จริงหรอกมันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา อันนี้ก็ทำได้ ผมไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องทำแบบไหนนะครับ ทุกคนมีความชอบในแบบของคุณเอง ทุกคนมีความสามารถในแบบของคุณเอง คุณมีความเก่งของคุณเอง คุณสามารถเลือกสิ่งที่เหมาะกับคุณได้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ระวังอย่างมากเลยก็คือ เราต้องตระหนักรู้ครับ เราต้องตระหนักรู้ว่าการประเมิน valuation ของเรามันไม่เคยถูกต้องเลย ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีไหนก็ตาม แต่คุณไม่ได้ต้องหยุดทำคุณแค่รู้ว่าวิธีไหนเนี่ยมันสามารถใช้เป็นเข็มทิศให้กับคุณได้ และคุณรู้ว่ามันไม่ถูกต้อง พอคุณไม่ถูกต้องเนี่ย คุณจะเดลกับมันยังไงล่ะ คุณจะเดลกับมันโดยใช้ key metric แล้วมองยาวไหม คุณจะเดลจากมันโดยใช้ margin of safety เยอะๆไหม คุณจะเดลจากมันโดยใช้โฟกัสไปที่ปันผลไหม คุณจะเดลกับมันยังไงก็ได้ครับ แค่คุณต้องรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์และอย่าไปยึดติดกับมัน เพราะว่าผมเห็นนักลงทุนเสียหายกันมาเยอะมากแล้ว เพราะว่าเขาไป valuation แล้วยึดติดแล้วมันคือสิ่งที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ใครก็ตามที่ชอบการลงทุนการพัฒนาตัวเองในแบบพนักงานประจำก็ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ Salaryman ติดปีก และใครชอบคลิปแนวนี้อีกก็ติดตามคลิปอื่นได้เลย วันนี้ขอฝากไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ